คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ โอ้ย เมื่อยชิบหายเลยว่ะ ดีเลนบิดขี้เกียจทันทีที่หมดชั่วโมงเรียน เขากางแขนสองข้างออก แล้วบิดตัวไปมา ก่อนแกล้งเอามืออีกข้างไปผลักที่หัวของกราฟอย่างแรง แล้วก็หัวเราะชอบใจ เลิกเรียนแล้วไปไหนวะ กลับบ้านสิครับ รออะไรล่ะครับไอ้คุณชาย กราฟแกล้งขยี้หัวเพื่อนรัก ไปมาคืนบ้าง ไปตืดกันปะวะ ดิเลนไม่ใช่คนชอบดื่ม เขาดื่มไม่เก่งเลยด้วยซ้ำ แต่เป็นคนชอบฟังเพลงมากกว่า เขาชอบฟังเพลงเสียงดังๆ ชอบบรรยากาศ ชอบแสงไฟสลัวๆ และกราฟก็รู้ดีว่าเพื่อนสนิทคนนี้ คออ่อนขนาดไหน ถามผัว เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ถามคนขับรถ แกหรือยัง ฮะ ดีเลนหันควับมองตาขวางใส่ไอ้กราฟ จนตาแทบถลนออกมาจากเบ้า กราฟหัวเราะอึกๆกับอาการค้อนหนักของเพื่อนรัก ฉันจะเลิกคบแกก็ตอนนี้แหละ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน ฉันล้อเล่น ล้อเล่นนะ กราฟโอบไหล่เพื่อนเบาๆ ก่อนพากันเดินออกจากห้องเรียนไป ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผู้ชายหล่อๆแมนๆ อย่างไอ้คุณชายดีเลน จะมีแฟนเป็นผู้ชายด้วยกัน สงสัย กำลังเรียนอยู่แน่เลย เลิกกี่โมงก็ไม่รู้ ดีเลนบ่นพึมพำอยู่คนเดียว พร้อมหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง ก่อนกดเบอร์โทรออกไปในทันที เอา ไหนบอกว่าเขาเรียนอยู่ไม่ใช่หรือไง แล้วจะโทรไปทำไม ทำไมไม่ไลน์ไปล่ะครับคุณชาย จริงว่ะ แค่นี้ก็ต้องให้บอกนะครับคุณชายดีเลน กราฟกระโดดล็อกคอของเพื่อนหยอกล้อกันต่างคนก็ต่างหัวเราะคิกคักชอบใจ เดินลงบันไดเพื่อไปยังหน้าตึก ในขณะที่เดินลงบันไดถึงขั้นสุดท้าย กลุ่มผู้หญิง 2-3 คน เดินถือดอกกุหลาบสีขาว เดินตรงดิ่งเข้ามาหาคุณชายดีเลน แล้วยื่นมันให้กับเขาทันที นี่ค่ะพี่ดีเลน ครับ ดีเลนยื่นมือรับเอาดอกกุหลาบนั้น ไว้ก่อนที่เขาและกราฟจะหันมามองหน้ากันแบบงงๆ ก็คงไม่วาย จะเป็นพวกที่แอบปลื้มในความหล่อของคุณชายเหมือนทุกทีแน่ๆ ดีเลนนึกในใจ ขอให้พี่กับพี่อาร์ม รักกันนานๆนะคะ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะคะ จากใจ พวกเราสาววายค่ะ อะฮะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กราฟรีบเอามืออุดปากของคุณชายเพื่อนรักทันที ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปมากกว่านี้ ขอบคุณมากนะครับ รับรองว่า พี่ดีเลน จะไม่ทำให้พวกน้องๆผิดหวังแน่นอนเลยครับ แล้วพวกน้องๆกลุ่มนี้ ก็หายวับไปพร้อมกับเสียงกรีดกราดกันดังสนั่นหวั่นไหว พวกเธอประสานเสียงกัน แล้วก็กรีดไปจนสุดทาง น่ารักอะแก อยากให้พวกพี่เขา รักกันไปนานๆเลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ ดีเลนรีบกระชากมือหนาๆของกราฟ ที่ปิดปากของเขาเอาไว้แน่น เมื่อสาวๆกลุ่มนั้นเดินจากไปแล้ว อะไรของแกวะ แล้วสาววายนี่มันคืออะไรอ่ะ ดีเลนยิงคำถามใส่กราฟทันทีที่เปิดปากออกมาได้ สาววายน่ะเหรอ จะพูดยังไงดี สาววายก็คือ ช่างเถอะช่างเถอะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังใหม่ อามตอบไลน์แล้ว เลิกเรียน 4 โมงเย็นว่ะ นี่ ฉันต้องรีบกลับบ้าน คุณพี่กำลังกลับมาแล้ว คุณพี่ จะถึงบ้านแล้วล่ะ ดีเลนตัดบทด้วยท่าทางที่ดีอกดีใจสุดๆที่ได้ยินว่าพี่ชายของเขา กำลังจะกลับมาถึงวังบูรพาสักที ก็ตอนไป ไม่ยอมร่ำลากันสักแอะ กลับมานี่แหละ จะต้องแก้เผ็ดซะให้เข็ด ทุกครั้งที่พี่ชาย ออกเดินทางไปต่างจังหวัด เขามักจะเหงา แล้วก็คิดถึงพี่ชายมาก โชคดีที่มีอาร์ม เมื่ออาร์มอยู่ใกล้ๆ ทำให้เขาไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรมาก แต่ถึงยังไง ก็ดีใจสุดๆเลย ที่ได้ยินว่า ท่านชายดีออ พี่ชายคนโตของเขา กำลังจะเดินทางกลับมาถึงวังบูรพาแล้ว เอา ไอ้คุณชาย แบบนี้ แสดงว่าแคนเซิลที่จะไปตื้อกันเหรอวะ ก็ดี เดี๋ยว อามเขาเลิก 4 โมงเย็นน่ะ แล้ว ก็จะได้กลับบ้านพร้อมกันเลย เอาไว้วันหลังนะเว้ย เดี๋ยวเราค่อยไปตื้อกัน ไปละ เฮ้ยเดี๋ยว ดีแลน โห พอพี่ชายกลับมา ก็ลืมเพื่อนลืมฝูงเลยนะแก ฮะ ไม่ใช่แค่นั้นดิ ก็ตั้งแต่มีผัว เอ้ย ก็ตั้งแต่เปิดเผยตัวตน ว่าไอ้คนนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่คนขับรถนี่ หน้าละลื่นเลยนะ ไอ้คุณชายปากแข็ง เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่คุณชายปากแข็งแล้วสิ <laughs> โชคดีนะ ดีเลนเพื่อนรัก จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ